เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2024 ที่ผ่านมา ผมได้ลงโพสต์ผ่านทางช่องทางชุมชนของ YouTube Sakamichi48 Lover เกี่ยวกับข่าวการจบการศึกษาแบบสายฟ้าแลบของเมมเบอร์วง Hinatazaka46 ที่ทำให้โอตะชาโอฮิซามะหลายๆคน รวมถึงผมต้องช็อกไปตามๆกัน เพราะเป็นการประกาศจบการศึกษาพร้อมกันถึง 4 คนผ่าน blog ของทาง Official ได้แก่ Kato Shiho Higashimura Mei ริบุอาคาริ และฮามากิชิฮิโยริ และการประกาศในวันนั้นจึงทำให้ผมได้คอนเทนต์ใหม่ที่จะลงในช่องนี้เพิ่มอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือการทำวิดีโอพูดถึงข้อความสปีชจบการศึกษาของเมมเบอร์ที่เขียนไว้ผ่านบล็อกส่วนตัวให้ทุกคนได้ฟังนั่นเอง ยังไงก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสร้างกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ สำหรับการอ่านสปีชจบการศึกษาในวันนี้ ผมจะขอเริ่มต้นกันที่สปีชของเมมเบอร์จากรุ่นที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ โดยเริ่มจากเมมเบอร์เอสหลักของวง และเซนเตอร์เพลงหลักในซิงเกิลที่ 5 คิมิชิกะกาตัน อย่าง Kato Shiho หรือคาโตชิ โดยเนื้อหาการจบการศึกษาของเธอที่เขียนไว้ในบล็อกส่วนตัวได้เขียนไว้ว่า ดิฉัน Kato Shiho ขอประกาศยุติบทบาทและกิจกรรมในฐานะสมาชิก Hinatazaka46 ด้วยซิงเกิลที่ 12 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ฉันต้องขออภัยด้วยที่ฉันได้ประกาศไปอย่างกระทันหัน ซึ่งฉันก็แน่ใจได้เลยว่าอาจจะมีใครสักคนที่รู้สึกไม่พอใจกับการประกาศจบการศึกษาพร้อมกันถึง 4 คนในวันนี้ แต่ฉันก็คิดแล้วว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าเลือกที่จะประกาศพร้อมกันมากกว่าการประกาศในเวลาที่ใกล้เคียงกัน เพื่อให้ทีมงานทุกคนได้มีเวลาที่จะรื้อฟื้นเรื่องราวเพื่อรวบรวมภาพเหตุการณ์ที่แต่ละคนจะได้ชมในช่วงเวลาสุดท้าย ในฐานะสมาชิกของวง Hinatazaka46 ด้วย สำหรับวันและเวลาที่ฉันจะจบการศึกษา จะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบทันทีภายหลังที่มีการตัดสินใจที่แน่นอนแล้ว ดังนั้นฉันจะรู้สึกยินดีมากๆ ถ้าหากทุกคนอดใจรอกันอีกสักหน่อยนะคะ ฉันได้เข้ามาทำกิจกรรมในฐานะสมาชิกวงฮิรากานะเคยากิสกะ46 เมื่ออายุได้ 18 ปี และฉันก็ได้รับประสบการณ์ที่แสนจะวิเศษที่สุดในชีวิตของฉันด้วย ฉันดูเป็นคนที่มีชีวิตที่มืดมนพอสมควร เพราะฉันมักจะคิดถึงสิ่งต่างๆในทางที่ผิด แต่ก็ยังมีเพื่อนๆสมาชิก ทีมงาน รวมไปถึงแฟนคลับทุกคนที่คอยให้การสนับสนุนฉัน และช่วยเหลือฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งก็ทำให้ฉันสามารถเอาชนะช่วงเวลาที่ฉันรู้สึกได้ว่าตัวเองกำลังจะแตกสลายลงได้ด้วย การพูดคุย การเขียนจดหมาย หรือการได้รับข้อความอันแสนอบอุ่นจากแฟนๆ ก็เลยเป็นสิ่งที่สร้างเสริมกำลังใจทางอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งก็เป็นเพราะทุกคนที่ทำให้ฉันสามารถเติบโตและเข้มแข็งต่อไปได้ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่คอยสนับสนุนฉันตลอดมานะคะ ฉันเองก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายในส่วนที่ตัวเองนั้นไม่เคยรู้มาก่อน ไม่ว่าฉันจะพูดหรือหัวเราะเสียงดังมากแค่ไหน หงุดหงิดหรือร้องไห้บ่อยแค่ไหน ฉันก็ดูเหมือนว่าตัวเองยังไม่มีประสบการณ์เลยจริงๆ แต่ตลอดเวลาที่ฉันอยู่วงฮิรากานะเคยากิสกะ46และฮินาตะสกะ46ก็นับได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีและมีคุณค่าที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกสนุกกับการเป็น member จริงๆค่ะ เพราะฉันได้พบเจอกับเพื่อนๆที่ไม่สามารถหาใครมาแทนที่ได้อีกแล้ว และฉันก็ดีใจมากๆที่ตัวเองเลือกที่จะกล้าตัดสินใจมาออดิชั่นในวันนั้น จากนี้ไปฉันก็ยังจะทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยวต่อไป ถึงแม้ว่าฉันจะจบการศึกษาไปแล้วก็ตาม ฉันยังอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงให้มากขึ้น และหวังว่าจะได้โอกาสมีส่วนร่วมกับแบรนด์เครื่องสำอางและแฟชั่นที่ฉันชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆ และยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจ ดังนั้นฉันจึงมีความกังวลอยู่เล็กน้อย และฉันก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ ยังไงฉันก็จะแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบเวลาที่แน่นอนอีกครั้ง ฉะนั้นฉันยังมีเวลาอีกเล็กน้อยก่อนที่ฉันจะจบการศึกษาไป ฉันจึงอยากใช้เวลาในทุกๆวันที่ฉันทำงานในวงนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุด รวมถึงไปพบปะกับชาวโอฮิซามะจำนวนมาก พร้อมกับแสดงความขอบคุณพวกเขาด้วย ทั้งนี้เป็นเพราะทุกๆคนที่คอยสนับสนุนคาโต้และวงฮินาตะสกะ46 ฉันจะทำวันนี้และวันต่อไปให้ดีที่สุด และจะขอขอบคุณทุกคนจากก้นบึ้งหัวใจของฉันเสมอ ฉะนั้นฉันจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อทำให้ซิงเกิลที่ 12 นี้มีความน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นสำหรับวงฮินาตะสกะวงโปรดของฉัน ได้โปรดสนับสนุนกันด้วยนะคะ จากคาโตชิ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ speech ของ member คนที่ 1 Kato Shiho member ฮินาตะสกะ46รุ่นที่ 1 ต่อไปก็จะเป็น member อีกคนที่มาจากรุ่นที่ 1 นะครับ ที่ได้ประกาศจบการศึกษาไปด้วย นั่นก็คือ Higashimura Mei โดยเธอได้เขียนข้อความในบล็อกส่วนตัวไว้ว่า สวัสดีตอนเย็นค่ะ Higashimura Mei นะคะ ซิงเกิลที่ 12 ได้มีการประกาศออกมาแล้ว ดิฉัน Higashimura Mei ขอประกาศจบการศึกษาจากฮินาตะสกะ46กับการทำกิจกรรมในซิงเกิลที่ 12 นี้ค่ะ นับย้อนเวลากลับไปตอนที่ฉันกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ 3 เมื่อฉันอายุได้ 17 ปี ก็เป็นเวลาผ่านมากว่า 8 ปีแล้วที่ฉันได้ผ่านออดิชั่นรอบสุดท้ายของวงฮิรากานะเคยากิสกะ46ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนฉัน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ฉันก็จะทำชีวิตไอดอลของฉันออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุดให้ได้ พลังแฟนคลับของฉันช่างแสนยิ่งใหญ่มากจริงๆ โดยเฉพาะคนที่ชอบดื้อกับฉัน เขามักจะบอกฉันว่าฉันเป็นโอชิเมนของเขา ในทุกครั้งที่เขามาหาฉัน และก็ขอขอบคุณเขาด้วยที่ดูแลรักษาสินค้าที่เกี่ยวกับฉันได้เป็นอย่างดีเลย ฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะ ฉันรักทุกๆคนที่คอยใจดีกับฉันอยู่เสมอ ฉันได้ใช้เวลาทั้งหมดอยู่ร่วมกับ member มากกว่าอยู่กับครอบครัวซะอีก ฉันเองก็โชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสพบเจอ member ที่ใจดีและอบอุ่นเช่นนี้ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีจริงๆค่ะ และฉันก็ดีใจที่ member ทุกคนยังคอยอยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ ฉันคิดเช่นนั้นอย่างเต็มใจเสมอมา ฉันเองก็อยากสนุกสนานกับทุกๆคนตลอดระยะเวลากิจกรรมที่เหลือนะคะ ตั้งแต่ฉันเข้ามาเป็นไอดอล ฉันก็ได้รับประสบการณ์ที่แสนมีค่ามากมายจริงๆ และฝากถึงทีมสตาฟทุกคนที่คอยสนับสนุนฉันมาโดยตลอด ฉันขอขอบคุณทุกคนที่ได้ร่วมงานกันนะคะ แน่นอนว่าการจบการศึกษามันเป็นความรู้สึกที่เศร้าจริงๆ ฉันก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆด้วยตัวเองดูบ้าง ช่วงเวลาที่ฉันเข้ามาเป็นไอดอลจนถึงวันนี้ มันช่างเป็นเวลาที่แสนสั้นราวกับความฝัน แต่ฉันก็ได้รับความทรงจำที่มากมายเหลือเกิน ฉะนั้นเวลาที่ใช้ไปในฐานะไอดอลก็ถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่าสำหรับฉันเลยค่ะ เมื่อถึงเวลาที่ฉันได้จบการศึกษาในฐานะ Hinatazaka46 ฉันอยากจะสนุกกับกิจกรรมของฉันโดยที่ตัวเองจะไม่เสียใจเลย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จาก Hinatazaka46 Higashimura Mei ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอ speech จบการศึกษาของ member Hinatazaka46 จากรุ่นที่ 1 สำหรับวิดีโอต่อไปจะเป็นวิดีโอ speech จบการศึกษาของ member จากรุ่นที่ 2 ที่เหลืออยู่อีก 2 คนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาฟังผมเล่า speech จบการศึกษาในวิดีโอครั้งนี้นะครับ ถ้ามีติชมอะไรสามารถพิมพ์ได้ผ่านช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมพร้อมที่จะตอบคำถามทุกคนได้เสมอ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ